1 ปีจะมีฤดูกาลเดียวนะครับสำหรับทุ่งทานตะวันจังหวัดลพบุรี และเราก็จะมาชม ไร่คุณลำยอง ไร่คุณลำยองซึ่งมีทานตะวันดอกโตๆสวยงามอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดลพบุรีไปเที่ยวชมด้วยกันเลยนะครับทุกคน ด้วยระยะทาง 186 กิโลเมตรนะครับจากกรุงเทพ มาลพบุรีมาที่ไร่คุณลำยองนี่นะครับ ไร่คุณลำยองเนี่ยอยู่ที่ตำบลมะนาวหวานอำเภอพัฒนานิคมจังหวัดลพบุรี ซึ่งไกลมากและเราจะต้องมาชมทุ่งทานตะวันแต่เช้า เราก็เลยวางแผนการมาเพื่อจะได้มาชมทุ่งทานตะวันแต่เช้าโดยเราจองที่พักคือปรางเพลสรีสอร์ทลพบุรี อยู่ในอำเภอพัฒนานิคมใกล้ทุ่ง ทานตะวันมากซึ่งเราจะไม่ได้เสียเวลาเดินทางเพื่อมาดูดอกทานตะวันแต่เช้าและที่พักแห่งนี้ก็มีอาหารเช้านะครับอร่อยมากๆเลยครับ และตอนนี้เราก็มาถึงทุ่งทานตะวันไร่คุณลำยองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปวนหาที่จอดรถและก็เข้าไปชมทุ่งทานตะวันกันครับ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ในการเข้าชมนะครับชาวต่างชาติจะเสียค่าเข้าชม 40 บาทส่วนคนไทยจะเสีย 30 บาทครับ
นู้นไปนู้นก่อนแป๊บอันนู้นคือดอกทานตะวันที่บานแล้วนะที่กำลังบานแต่อันนี้คือ บานแล้วนะคะบานแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ละค่ะ เห็นเขาบอกว่าอันนี้บานประมาณวันที่19
แล้ว
นะคะ 19พฤศจิกา
อันนี้เหมือน คนสวยหรือเปล่ามัน
แต่วันนี้
คนสวย เหมือนซ้ายมือหรือเหมือนอันนี้
เรามาวันที่7 ธันวาเดี๋ยวอีกไม่นานก็ฝั่งนู้นที่มันบานแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับจะเป็นช่วงเทศกาลของดอกไม้หลายแห่งของประเทศไทยเลยนะฮะ โดยจะเริ่มจากทุ่งทานตะวันในจังหวัดลพบุรีก่อนซึ่งเป็นจังหวัดแรกที่มีการท่องเที่ยว ทุ่งทานตะวัน และวันนี้เราก็จะมาท่องเที่ยวทุ่งทานตะวันที่ไร่คุณลำยอง
ตรงนี้อยู่ตรงนี้ หนึ่งสอง โอเค
จังหวัดลพบุรีนะครับ เป็นจังหวัดแรกเลยที่มีการ จัดการการท่องเที่ยวทุ่งทานตะวัน นะครับ ซึ่งทุ่งทานตะวันเนี่ย สวยสุดและบานสุดออกช่อออกดอกสวยงามนี้ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ไปถ่ายรูปสัมผัสความงามกันนะครับ ใน ช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกๆปีเลยนะครับ พฤศจิกายนธันวาคมของทุกๆปีนะครับ และวันนี้เราก็ได้มาที่ไร่ทานตะวัน ไร่คุณลำยอง ตำบลมะนาวหวาน อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีครับ ไปเที่ยวชมกันได้ด้วยกันเลยนะครับทุกคน ถ่ายวิดีโอยัง
ถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
อ้าว อันนี้เป็นวิดีโอเหรอ ทุ่งทานตะวันไร่คุณลำยองนะครับ มีเนื้อที่ 75 ไร่ ปลูกดอกทานตะวันล้วนๆเลยนะครับ มีพื้นที่กว้างใหญ่มาก เราเดินกันมาได้ระยะหนึ่ง เราก็หยุดถ่ายรูปกัน แต่ เราเห็นมีรถ ไถอะครับ ที่มีลากพ่วง เราจะเรียกกันว่ารถรางก็ได้ เราก็จะขึ้นรถไถหรือรถรางกันเนี่ยนะครับ เพราะเราเดินกันไม่ค่อยไหวแล้วเนื้อที่กว้างมากเลย เสียคนละ10 บาทเองครับ และค่าบริการรถราง10 บาทนี้เสียครั้งเดียวนะครับ ลงตรงไหนถ่ายรูปตรงไหน รถรางผ่านมาปั๊บเราถ่ายรูปเสร็จเราก็ขึ้นรถรางอันนั้น แล้วก็ไปอีกจุดหนึ่งแล้วเราก็ถ่ายรูปได้อีก แล้วก็รถรางก็มาอีกเราก็ขึ้นได้อีก เสียครั้งเดียวครับ ถ่ายรูปแชะแชะแชะกันได้ตลอดทาง
เรากำลังนั่งรถรางเพื่อชมสวนไร่คุณลำยองนะคะ
ใช่ เนื่องจากเราเดินมาแล้วเราก็เลยลองนั่งรถดู
เพราะว่ามันพื้นที่มันกว้างมาก
หน้ามันลอย มันหลบแดด เราลงทีวีด้วยนะ บ๊ายบายให้หมดเลย ตา แล้วตรงนี้ก็ ถ่าย นั่งรถรางอยู่นะตอนนี้นะ เราจะถ่ายรูปสวยๆ
ตอนนี้บรรยากาศบนรถรางนะคะ ที่ไร่คุณลำยองค่ะ
แล้วเรากลับกันแล้วนะครับ เราดู
ตอนนี้เรานั่งรถรางชมสวนแล้วเรากำลังจะกลับแล้วนะคะ
นะครับ เครื่องตาเรียบร้อย
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับพวกเราด้วยนะครับ